อัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะของน้องลิซ่านะคะ ล่าสุดค่ะช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ ค่ะน้องลิซ่านะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะทางช่องทางของเวยป๋อนั่นเองค่ะโดยการโพสต์โฆษณา Vivo นะคะที่ก่อนหน้านี้ค่ะพวกเราเนี่ยได้เห็นกันไปแล้วนั่นเองค่ะโดยน้องค่ะก็เขียนข้อความไว้ค่ะว่าแนะนำเพื่อนใหม่ของฉัน Vivo เอส สิบสอง โทนสีอบอุ่นสีน้ำเงินยูสีดำเงาการจับคู่สามสีโมเดลที่โดดเด่นฉันหวังว่าจะได้ลองใช้เช่นกันพร้อมกับอีโมจินะคะเรียกได้ว่าความปังของน้องลิซ่าในจีนนะคะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าคลิปที่น้องลงนะคะยอดวิวคลิป Vivo เอส สิบสอง นะคะในโตอินหรือว่า TikTok จีนค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านนะคะแล้วก็มียอดกดไลค์อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสามพัน ค่ะแล้วก็คอมเมนต์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะรีโพสต์ สองหมื่นห้าพัน ค่ะส่วนยอดคนดูคลิป Vivo ค่ะที่น้องดงในเวยป๋อนะคะสี่สิบห้านาทีค่ะตอนนี้ค่ะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกแปด ล้านวิวแล้วนะคะเพื่อนๆเรียกว่าลูกรักในจีนนะคะก็คือสุดจริงๆค่ะน้องลิซ่าอัปเดตค่ะก็ช่วงเวลากลางวันนะคะของวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่โดยประมาณค่ะต้องใช้คำว่าลูกรักของแท้เลยทีเดียวค่ะน้องลิซ่าต่อมาค่ะเป็นเรื่องราวของทาง Vivo เช่นกันค่ะล่าสุดค่ะมีรายงานข่าวค่ะว่า Vivo เอส สิบสอง นะคะกำลังจะเข้าไทยค่ะจอเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ช่วงนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าทาง Vivo นะคะก็ได้ปล่อยทีเซอร์นะคะหรือว่าตัวอย่างคลิปโฆษณาของทาง Vivo นะคะที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะช่วงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมหกสี่ที่ประเทศจีนนั่นเองนะคะนำโดยสี่พรีเซนเตอร์นะคะลิซ่าห้าวหรานสวีคุนแจ็คสันนะคะ Vivo เอส สิบสอง Series นั่นเองค่ะโดยช่วงนี้ค่ะก็เพิ่งปล่อยทีเซอร์นะคะตัวอย่างของโฆษณา Vivo นะคะออกมาสองตัวด้วยกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็คาดว่าน่าจะมีโฆษณาแบบนี้นะคะปล่อยออกมาเรื่อยๆนั่นเองค่ะและล่าสุดค่ะก็มีรายงานนะคะเพื่อนๆว่า Vivo เอส สิบสอง นี่ค่ะเตรียมเข้าไทยนะคะจอเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่แล้วนะคะโดยเมื่อช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ Vivo นะคะแบรนด์สมาร์ทโฟนชั้นนำระดับโลกค่ะเขาก็มีการทุ่มทุนนะคะดึงตัวสี่ไอดอลชื่อดังแห่งยุคขึ้นแทนพรีเซนเตอร์และก็แบรนด์ spokesperson นะคะหรือว่าโฆษกนั่นเองนะคะของสมาร์ทโฟน Vivo ในประเทศจีนค่ะทั้งน้องลิซ่านะคะไอดอลสามารถความสามารถนะคะขวัญใจของชาวไทยและก็ทั่วโลกค่ะต่อมาค่ะแจ็คสันหวังนะคะนักร้องหนุ่มสุดฮอตศิลปินบอยแบนด์วง ก็อตเซเว่น นะคะหลิวห้าวหรันนะคะนักแสดงหนุ่มแดนมังกรเจ้าของรางวัลคุณภาพค่ะรวมทั้งคุณชายสวีคุณนะคะไอดอลหนุ่มที่เดบิวต์จากรายการ Idol Producer นะคะมาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสมาร์ทโฟน Vivo เอส สิบสอง Series รุ่นล่าสุดค่ะที่เพิ่งเปิดตัวในเมืองจีนไปหมาดๆซึ่งก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ความปังนะคะแล้วก็สร้างกระแสบนโซเชียลมีเดียไปทั่วโลกโดยเฉพาะในจีนค่ะรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะโดยครั้งนี้ค่ะ Vivo ประเทศไทยนะคะเตรียมเซอร์ไพรส์เหล่าแฟนๆชาวไทยนะคะด้วยสมาร์ทโฟน Vivo รุ่นใหม่ค่ะซึ่งคาดว่าจะเป็นโมเดลที่คล้ายกับรุ่นที่ทั้งสี่ไอดอลนี่ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ในประเทศจีนนะคะโดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวค่ะอาจจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยภายใต้ชื่อรุ่น Vivo วี สิบสาม ห้าจี นะคะที่จะมาพร้อมกับฟีเจอร์กล้องหน้าคู่ความละเอียดสูง ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะคะและก็ แปด เมกะพิกเซลและฟีเจอร์ Dual Tone Spotlight Selfie นะคะหรือว่าเป็นการเซลฟี่ Spotlight Two Tone ค่ะซึ่งก็จะเป็นการเอาใจสายชอบถ่ายเซลฟี่นะคะให้ภาพเซลฟี่เนี่ยออกมาคมชัดและก็ดูเป็นธรรมชาติในทุกภาพแสงค่ะพร้อมกับดีไซน์แบบพรีเมียมบางเบาเข้ากับทุกไลฟ์สไตล์นะคะและก็อาจจะมาพร้อมกับสีทองแบบใหม่ Sunshine Gold นะคะต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขค่ะก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะว่าพรีเซนเตอร์ Vivo วี ยี่สิบสาม ห้าจี นะคะที่จอจะเปิดตัวในประเทศไทยนะคะจะเป็นใครและก็จะปังเหมือนที่เมืองจีนและก็จะใช่คนที่คิดไว้หรือไม่นะคะและก็ Vivo วี ยี่สิบสาม ห้าจี เนี่ยจะเข้ามาในไทยเมื่อไรนะคะต้องมาร่วมลุ้นและก็ติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะคะที่ Facebook Vivo Thailand ค่ะเพื่อนๆแต่ถึงอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าต้นฉบับเนี่ยพรีเซนเตอร์สี่คนนะคะอยู่ที่เมืองจีนดังนั้นค่ะแต่ละคนก็คือปังๆดังๆอยู่แล้วนะคะข่าวสารที่ออกมาจากเมืองจีนเนี่ยคนไทยก็รับรู้ทุกความเคลื่อนไหวนะคะโดยเฉพาะน้องลิซ่าของเราค่ะก็คาดว่าจะขายดิบขายดีนะคะเพราะว่าได้พรีเซนเตอร์ทั้งสี่ท่านเนี่ยมาเป็นโฆษกนะคะก็น่าจะขายดีอยู่แล้วระดับหนึ่งค่ะและก็ยังจะมาเปิดตัวที่ประเทศไทยเราค่ะแม่ๆเตรียมตังรอได้เลยจ้าตอนแรกนะคะก็มีแม่ๆนะคะมาบ่นในความคิดเห็นในช่อง YouTube นะคะว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะคะอาจจะเสียใจนิดนึงนะคะงานนี้ค่ะเพื่อนๆเข้าแน่นะคะแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะมาอีกในชื่อหนึ่งนั่นก็คือ Vivo วี ยี่สิบสาม ห้าจี ค่ะเพื่อนๆเอาเป็นว่ารอจับตามองและก็รออัปเดตราคานะคะแต่ที่แน่ๆค่ะสี่พรีเซนเตอร์ที่เมืองจีนนะคะเปิดงานให้แล้วค่ะคาดว่าการเข้าถึงและก็การรับรู้ของแบรนด์เนี่ยต้องจัดหนักจัดเต็มนะคะเพื่อนๆและก็ยิ่งจะมาในไทยด้วยบอกเลยค่ะว่าเตรียมตังรอได้เลยค่ะอัปเดตล่าสุดก็ประมาณนี้นะคะมีความเคลื่อนไหวค่ะเป็นคลิปจากทาง Vivo นะคะโฆษณาของทาง Vivo ที่ปล่อยคลิปของน้องลิซ่าออกมาค่ะแล้วก็เป็นเรื่องราวอัปเดตนะคะเขาบอกว่า Vivo เนี่ยเตรียมเข้าไทยนะคะเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะรักน้องลิซ่าค่ะก็ต้องอุดหนุนแบรนด์ของน้องลิซ่านะคะ